สวัสดีครับวันนี้คือผมช่อง Fate Art เหมือนเดิมนะวันนี้เราจะมาอยู่กับ นิยาย ของมาฮิรุนะครับ มา <laughs> ฮิรุจังก็ขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไป ผมคงมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วเล่มเนี้ย คนเขาชอบเยอะและซื้อกันเยอะสุดเยอะมาก เพราะว่าเป็นเรื่องที่เขารอกัน เยอะจริงๆ <laughs> แล้วเป็นเรื่องที่ผมชอบเลยนะเราเส้นโคตรสวยแล้วก็เรื่องเนี้ย ไปกัดทำแอนิเมชันแล้วนะ ไม่รู้เป็นการโปรโมทนิยายหรือ เขาหยิบมาเพื่อมาทำแอนิเมชัน แต่คิดว่าน่าจะเป็นการโปรโมทอะนะแต่จริงไม่ต้องโปรโมทก็ได้นะมันก็ มันก็ดังแล้วนะจริงๆสนุกนะเรื่องนี้ บอกเลยคุ้มที่จะซื้อมาอ่าน คุ้มมาก ใครคนน่าจะเคยน่าจะอ่านกันไปแล้วมั้งเรื่องนี้ นะถึงจะมาทำคลิปช้าไปหน่อยเล่มหนึ่งแต่เล่มสองเล่มสองเล่มเล่มสองน่าจะมาแล้วมั้งผมยังไม่ได้ซื้อเลยเล่มสองเล่มสามอะไม่รู้มาพร้อมกันหรือเปล่าลืมแล้ว เดี๋ยว ค่อยว่ากัน <laughs> เล่มพวกนู้นนะ แต่เล่มนี้เป็นการแค่เกริ่นเกริ่นชีวิตเฉยก็ไม่ต่างจาก ฉบับเว็บเท่าไหร่แต่ก็สนุกนะสนุกสนุกใช่ได้ สนุกเลยล่ะ ก็ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆเพราะคนเขาน่าจะอ่านกันหมดแล้วล่ะ ขาดคุณนางฟ้าไม่ได้ซะเลยคือมาริวจัง ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปใหม่ Goodbye